สวัสดีค่ะทุกคน ก็มีใครลืมยูกิหรือยังคะ จริงๆแล้วเนี่ยยูกิน่ะเรียนหนักมากๆเลยค่ะ ก็เลยไม่มีเวลามาบอก แต่ว่าวันนี้ยูกิกลับมาแล้วนะคะ อีกอย่างเหมือนกับว่าที่โรงเรียนเนี่ยจะมีกิจกรรม เอ๊ะหรือว่าในเมืองกันนะ ยูกิก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน งั้น รีบกินข้าวก่อนดีกว่า เราจะได้ไปโรงเรียน ตอนนี้เนี่ยจะสายมากแล้วนะ อื้อหือ ก็คุณแม่น่ะสิที่อยู่ประเทศไทย ส่งกับข้าวชุดใหญ่มาให้ แหม ไม่กินเดี๋ยวคุณแม่เสียใจตายเลยอะ โอ้ย สายแล้วเนี่ย อืม ยูกิ ยูกิ มาโรงเรียนแล้ว โอ้โห มารอแต่เช้าเลยนะ อ้าว เรียวตา เธอก็มาโรงเรียนแล้วหรอ โอ้โห ได้ข่าวมาว่าวันนี้เนี่ยคุณครูเขามีเรื่องจะประกาศ อืม นายพอจะรู้ไหมอะว่าเขาจะประกาศเรื่องอะไร เออ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเรื่องที่เขาจะประกาศเนี่ยคือเรื่องอะไร แต่ว่าเรารีบไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ เดี๋ยวมันจะสายไปมากกว่านี้ โอเคเลยจ้า โอ้โห สายแล้วสายแล้ว อ่ะ ดีนะเนี่ยยังมาทันอยู่ รีบหน่อยเรียวตา เดี๋ยวเราก็เรียนไม่ทันหรอก โอ้เรียวตาอยู่ไหนเนี่ยไม่เข้าห้องเรียนหรือไง เอาล่ะนักเรียนทุกคน วันนี้อาจารย์มีเรื่องสำคัญจะมาบอกนะ ก็คือว่าโรงเรียนของเราเนี่ยได้รับเชิญให้ไปจัดงานเทศกาลที่วัดวัดเนี่ยเขาจะมีงานเทศกาลตอนกลางคืน ถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยสนใจจะไปเที่ยวงานก็ไปได้เลยนะในตอนกลางคืนเนี่ย แต่ว่าอาจารย์ขอเตือนเอาไว้อย่างนะ อย่ากลับบ้านดึกล่ะทุกคน เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยถนนมันอันตราย โอเคไหมนักเรียนทุกคน ค่ะอาจารย์
ได้เลยค่ะอาจารย์โอ้มีงาน
โอ้มีงานวัดด้วยเหรอ ยูกิ ยูกิ นี่เธอได้ยินใช่ไหมเนี่ย ยูกิ มีอะไรเรียวตา เรากำลังเรียนอยู่นะ เออ งานวัดที่ว่าเนี่ย เธอไปเที่ยวกับฉันไหม เธอมาที่เนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนเลยนะ ถ้าเธอไม่ไปกับฉันน่ะ เธอน่าจะอันตรายอยู่นะ จากที่อาจารย์พูดนะ โห งานเทศกาล ฉันก็ไม่ได้เที่ยวงานเทศกาลตั้งนานแล้วนะ อืม น่าสนใจแฮะ เอาเป็นฉันไปกับนายก็ได้ งั้นเราเจอกันที่วัดตอนเย็นแล้วกันนะ เออ แล้วก็อย่าลืมล่ะ ใส่ชุดที่มันเข้ากับงานเทศกาลด้วยนะ โรงเรียนของเราเป็นเจ้าภาพทั้งที นักเรียนแบบเราเนี่ยก็ต้องรักษาวัฒนธรรมด้วย โหย ชุดฉันก็ชุดตอนเด็กอะ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่า อืม เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะ เธอไม่อยากไปเที่ยวงานเทศกาลกับเพื่อนๆหรอ โอ้ย ฉันน่ะไปกับเพื่อนมาทุกปีแล้ว แต่เธอเนี่ยสิ ไม่ได้ไปมาตั้งนาน ฉันก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี พาเธอไปทัวร์สิถึงจะถูก ถูกไหมล่ะ ก็ถูกของนาย เอาเป็นฝากด้วยแล้วกันนะ อืม ไม่ต้องห่วงเลย ตอนเย็นน่ะ เจอกัน
นี่ยูกิ
ว่าไง
เธอจะไปงานเทศกาลกับใครอ่ะ
อืมใช่เธอจะไปกับใครเหรอ
ใช่แล้วเธอจะไปกับใครน่ะ
เออ ฉันว่าฉันจะไปกับเรียวตะน่ะ
นี่เธอกับเรียวตะนี่เป็นอะไรกันเนี่ยฮะเห็นอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลย หรือว่า เธอกับเรียวตะจะคบกันแล้ว
ฮะไม่ไม่ใช่ เราสองคนเป็นแค่เพื่อนกัน นี่พวกนายคิดอะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่า
แต่ว่าพวกเราก็เห็นยูกิอยู่กับเรียวตะตลอดเลยนะแถม งานเทศกาลที่เขาขึ้นชื่อเรื่องสารภาพรักเนี่ยยูกิยังไปกับเรียวตะสองต่อสองอีกแหม น่าคิดอยู่นะ
พวกนายนี่พูดอะไรไม่อายเลยเหรอ อุ๊ยฉันไม่คุยด้วยแล้วโอ๊ย ไม่เข้าใจเลยทำไมทุกคนคิดแบบนี้กันนะ ยายยูกิเธอจะไปกับเรียวตะของฉันอีกแล้วไอโกะอย่างฉันยอมไม่ได้หรอกนะรอบเนี้ย
เออเรียวตะจ้าคืองานเทศกาลครั้งนี้เรียวตะพอจะไปกับฉันได้ไหมคือว่าฉันอยากไปกับเรียวตะมากเลยนะจ๊ะ
อ๋อไอโกะคือฉันนัดกับยูกิเอาไว้แล้วน่ะแต่ว่าถ้าเธอไม่ติดอะไรไปด้วยกันก็ได้นะ
อุ๊ยแล้วคุณยูกิเขาจะไม่ว่าอะไรเหรอจ๊ะคือว่าไอโกะก็ไม่อยากไปเป็นกขคน่ะ
โอ้ยเขาไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะแถมอีกอย่างไอโกะก็เป็นเพื่อนของเราด้วยงั้นไอโกะไปเจอกันที่วัดตอนกลางคืนก็ได้ตกลงไหม
อุ๊ย เรียวตะนี่ใจดีจังเลยขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวไอโกะเนี่ยจะแต่งตัวสวยๆเลยนะ
อืมไว้ฉันจะรอดูนะ
หุยวันนี้เลิกเรียนเร็วซะด้วยสิงั้นเรารีบกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงไปนั่งอยู่ตรงนั้นล่ะคุณคะเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ยฉันตามองไม่เห็นน่ะว่าแต่แม่หนู แม่หนูเข้ามาใกล้ๆฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะเป็นเป็นเป็นอะไรมากไหมคะ
โอ้ยฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกเธอเนี่ยใจดีจังเลยนะ เดินผ่านไปผ่านมาคนแถวนี้เนี่ยไม่มีใครสนใจฉันเลยเอาเป็นฉันจะให้รางวัลแก่เด็กดีแบบเธอแล้วกันนะ
โอ้ทำไมผู้หญิงคนนี้ยิ่งคุยแล้วเสียงยิ่งเหมือนกับคุณยายกันนะ
อ้าวอ้าวปากเสียปากเสียฉันก็เสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแค่ตอนแรกนะฉันอยากให้เธอเข้ามาทักเฉยๆ
อ๋ออ๋อค่ะแล้วฉันไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนนะคะเพียงแค่เห็นคุณยายกำลังเอ่อเรียกเรียกคุณยายแล้วกันนะ เห็นคุณยายกำลังดูเหมือนท่าทางเดือดร้อนนะคะฉันก็เลยทักดู
โอ้แสดงว่าเธอเห็นฉันงั้นฉันจะให้พรเธอเออไม่สิ
คำทำนายแล้วกันนะเหมือนว่าในวันนี้เนี่ยฉันจะเห็นอันตรายอันตรายที่เกิดขึ้นกับสาวน้อยแบบเธอและผู้ชายจะมีผู้ชายที่อยู่กับเธอเกิดเรื่องอันตรายขึ้นอันตรายถึงชีวิตฮะเรื่องอะไรกันคะเรื่องที่อันตรายถึงชีวิตแบบนั้นฉันก็บอกให้เธอรู้ได้แค่นี้แหละนะเรื่องอันตรายอุ๊ยฉันต้องระวังตัวแล้วล่ะวันนี้เนี่ยจะไปงานเทศกาลซะด้วย
เออโทษนะคะฉันมาทำอะไรตรงนี้เหรอคะ
ฮะแล้วเสียงคุณยายคนเมื่อกี้ล่ะ
เอ่อพอเดินว่าฉันกำลังเดินกลับบ้านนะคะแล้วอยู่ดีๆก็หน้ามืดไปขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้เจอกันนะคะ
เอ๊ะเรื่องประหลาดอะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเขาล้มแต่ว่าที่ฉันคุยมันเป็นเสียงคุณยายนี่นาอุ้ยหรือว่าจะมีเอ้ยไม่ใช่หรอกมั้งคงไม่ใช่ผีหรอกกลับบ้านดีกว่าเรา
อุ๊ยเขินจังเลยแฮะไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้มาตั้งนานไม่รู้ว่าเรียวตะจะพูดยังไงบ้างนะแต่วันนี้ก็ดึกแล้วนะเนี่ยเมื่อไหร่เรียวตะจะมาสักทีนะ
A few moments later.
เออยูกิรอนานไหม
อ้าวเรียวตะ
เอ๊ะคือโทษทีนะเผอิญว่าคุณไอโกะเขาไม่มีเพื่อนมาเที่ยวงานเทศกาลน่ะเขาก็เลยขอมากับพวกเรา
อุ๊ยฉันก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะจ๊ะที่ไม่ได้บอกเธอก่อนน่ะแต่ว่าอ๋อฉันไม่มีเพื่อนมาจริงๆนั่นแหละก็เลยขอเรียวตะมาด้วยเธอก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหมจ๊ะยูกิ
ฉันจะว่าอะไรได้ล่ะ
ก็ไหนๆก็มากันแล้วงั้นพวกเราไปเที่ยวงานเทศกาลกันให้สนุกเถอะนะโอ้เธอนี่ใจดีจริงๆเลยนะจ๊ะยูกิขอบคุณมากๆเลยโอ้เรียวตะเรียวตะคือในงานคนมันเยอะน่ะฉันขอจับมือเธอได้ไหม
เธอจะจับมือฉันเหรออืมไม่เอาหรอกเดี๋ยวยูกิน้อยใจเพื่อนกันเขาไม่จับมือกันหรอกนะไปเถอะรีบไปเดี๋ยวงานมันจะเลิกซะก่อน
อ๋อได้จ้ะไม่เป็นไรฉันก็แค่กลัวหลงเฉยๆน่ะ
ไปกันยูกิเอ๊ะไหนบอกว่าเพื่อนกันไม่จับมือกันไงแล้วไงถึงมาจับมือฉันล่ะ
นี่เรียวตะแต่ว่าไม่จับไง
ก็เพื่อนเขาไม่จับมือกันแต่เพื่อนสมัยเด็กเขาจับมือกันได้น่ะ
แต่บ้าเอ้ยรอบนี้ฉันจะให้แกไปก่อนแล้วกันนะหนึ่งยูกิ
โอ้โห
ของขายเยอะแยะเลยแฮะเออเรียวตะเดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะนายกับยูกิก็เดินเที่ยวกันไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวฉันมา
อ้าวเอางั้นเหรออ๋อได้สิได้สิ
ยังไงก็รีบมาแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะหลงทางเอา เหมือนกับว่าคุณไอโกะเขาจะไปเข้าห้องน้ำน่ะ เหลือแค่เธอกับฉันแล้วนะ นี่ฉันซื้อมาให้ กินสิ อะไรหรอ นี่ไง โอ้โห นี่มันแอปเปิลเชื่อมนี่นา ของโปรดฉันเลย ขอบคุณนะ อือหือ อร่อยชะมัด ขอบคุณจริงๆนะเรียวตา ถ้าอย่างนั้น พวกเราไปเดินเที่ยวกันต่อเถอะนะ ตื่นเต้นชะมัดเลย
A few moments later.
คอยดูสินะยายยูกิ ฉันจะไปฟ้องพ่อให้มาแยกเธอกับเรียวตะออกจากกัน คอยดูเถอะ
เฮ้ย พวกเรารีบไปเร็ว คุณหนูเรียกแล้ว คุณหนูเรียกบอกว่า มีเรื่องสำคัญให้พวกเราจัดการ รีบไปกันเถอะเร็ว เร็วเข้า
อ้าวยูกิอ่าเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีไหม เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมืดแล้วนะ เอ๊ะนายนายเป็นใครเนี่ยอ๋อนายเป็นใครเนี่ยเอาทำยูกิทำไมฮะ อย่ามาทำยูกินะเว้ย อ่ะเดี๋ยวตา โอ้ยบ้าจริง ทำไมมันปวดหัวแบบนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะ ฮะ แล้วนั่นมันยากูซ่านี่ ยากูซ่าที่เข้ามาโจมตีเราเมื่อกี้ เมื่อสักพักหนึ่งแล้วนี่ ฉันสลบไปนานแค่ไหนกันนะ แล้วเรียวตา เรียวตาหายไปไหนกันเนี่ย บ้านะ เรียวตาก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้กับเราซะด้วยสิ แล้วเอ๊ะนี่มันอะไรกัน มีข้อความ ข้อความเสียงซะด้วยสิ
ถ้าไม่อยากให้ไอ้หนุ่มนี่เป็นอันตราย พ่อแม่ของมันก็ต้องเอาเงินมาให้พวกเรา แก๊งยากูซ่าแห่งเมืองนี้ อย่าลืมเอามาให้ครบสิบล้านบาท ถ้าไม่เอามาภายในวันพรุ่งนี้ พวกเราจะฆ่ามันเองซะ
เฮ้ย นี่มันเรื่องใหญ่แล้วนะ แบบนี้เราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
โอ้ยปวดหัวจริงๆไอ้ยากุซ่าพวกนี้ คุณพ่อนะคุณพ่อใช้ไม่ได้เลย ฉันบอกให้จับตัวนางยูกิไป ก็มาจับเรียวเต่าฉันไป แล้วทีนี้ยังมาเรียกค่าไถ่อีกโอ๊ยฉันละปวดหัวจริงๆ เอ้าปล่อยเลยตามเลยแล้วกันนะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป